เก้าสิบเก้า
สี่สิบแปด
เก้าสิบเก้า
สี่สิบสาม
เก้าสิบเก้า
งงกันดิ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบ
ใช่เปล่าไม่ใช่
ร้อยแปดสิบเอ็ด
สิบแปด
อย่าไปกลัวดิพูดเลยอย่า
ดูดูดูแล้วก็ตอบไปร้อยแปดสิบเอ็ด
เออ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบหกเว้ยร้อยห้าสิบหกเออ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โหป่านนี้ก็
ยังไม่ผ่านร้อยแปดสิบเอ็ด
ป่านนี้ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
สามเออโอเคร้อยแปดสิบเอ็ด
ห้าสิบ
ห้าสิบ
พี่โบชอบอ๋อแบบไม่รู้ชอบอ๋อแบบที่ตัวเองยังไม่เข้าใจ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
แปดสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนะไม่ต้องอธิบายเราเราจะเรียนรู้ได้เองเราจะเรียนรู้ได้เองเราจะเรียนรู้ได้เอง
โอเค
อ่ะร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเก้า
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อย่าพูดมั่ว
ร้อยแปดสิบเอ็ดอ่าร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเก้า
อ่าร้อยแปดสิบเอ็ด
สามสิบสอง บอกบ้าง
เอาใหม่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 ทิ้งทิ้งข้อมูลนั้นไป
อ๋อรู้พี่
รู้แล้วค่ะ
เอ่อนครราชสีมา
โคราช
นครราชสีมา
เชียงราย
นครราชสีมา
กรุงเทพ
นครราชสีมา
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเออเออวันนี้กำลังคิดอาจจะคิดเยอะนครราชสีมา
กรุงเทพ
นครราชสีมา
กรุงเทพ
อ๋อรู้ค่ะ
เนี่ยอยากได้บอลอยากได้บอลนำไทย
นครราชสีมา
กรุงเทพ
นครราชสีมา
ไม่รู้จริงหรือนิยาย
นครราชสีมา
กรุงเทพครับโยนด้วย
นครราชสีมา
กรุงเทพครับ
มันมั่ว
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
มั่วมั่ว
เอ่อ
อื่นถึงจะรู้
ศึกษาศาสตร์
ศึกษาแปลว่าอะไรจิตวิทยา
โถ่อย่าบอก
เฮ้ยบอกไม่เอาจิตวิทยา
มันต้องรู้ด้วยตัวเอง
ศึกษาศาสตร์
อักษรศาสตร์
ศึกษาศาสตร์ ศึกษาศาสตร์
ชีววิทยา
ที่เราตอบมาเนี่ยไอ้ไม่รู้
ศึกษาศาสตร์
เออ
ศึกษาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่ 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 ศึกษาศาสตร์
กินยาแบบนะคะ
หรือกินยาถ้ากินแล้วมันจะช่วยได้ไหมลูก
ออกแบบภายในค่ะ
เออ ศึกษาศาสตร์
บริหารธุรกิจ
ศึกษาศาสตร์
นิเทศศาสตร์
เอ้ย ครบแล้ว ศึกษาศาสตร์
พี่โบ
พี่โบ
เอาเลย
หมดเลย
พละศึกษา
จะนับทำไมอ่ะ
พละศึกษา ศึกษาศาสตร์
ศิลปศาสตร์
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ศึกษาศาสตร์
อะไรอ่ะ วาน
มองแม่เลยไหม
ใครจะไปรู้ล่ะ
หมอ
ไม่ใช่แล้ว เออนะ
เอาใหม่ อ่ะสี่สิบเอ็ด
สิบแปด
สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
สี่สิบเอ็ด
สามสิบเก้า
เอาใหม่ มัน
นักเรียน
สี่สิบเอ็ด
สิบแปดเออ
สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สิบเก้า
สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
บางบางเนี่ยนะ
อ่ะสี่สิบเอ็ด
สี่สิบสอง
วันนี้ก็ไม่ เอาไป
โชว์ก่อนค่ะอย่าเพิ่งถามหนูค่ะหนูขอดูค่ะ
เออลืมไป
รู้เลย
อ่ะสี่สิบเอ็ด
สิบแปด เหลือพี่โบ
อะไรปะ อ๋อเอาใหม่อีกแล้วโชว์ก่อนโชว์ก่อนอ๋ออีกอ่ะพี่บอกอ๋อแล้วโชว์ก่อน อ๋อแต่ไม่รู้ห้าหกรอบนะให้ดูก่อนดูก่อน
เอาใหม่นะ เดี๋ยวนะ
พี่กีก็รู้ยังพี่
อ่ะสี่เอ็ด
ยี่สิบแปด
สี่สิบเอ็ด
โถเนียนนี่นะ
สี่สิบเอ็ด
สิบแปด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้า
อ้าวสี่สิบเอ็ด
สี่สิบแปด
แล้วจะอ๋อทำไมพี่อ๋อทำไม
อ๋อเราไม่เคยรู้เลย
สี่สิบเอ็ด
บางครั้งเนี่ย
สิบแปด
สี่สิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด โอ้ย
ไม่ได้ถ้าสามเอ็ดเข้ามาไม่ได้ โอ้บอกไปให้เยอะแล้ว
น่าเกลียดพี่
เท่าไหร่
น่าเกลียด
สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบค่ะ
สี่สิบเอ็ด
สิบเก้าครับ
สี่สิบเอ็ด
สิบแปดครับ
สี่สิบเอ็ด
สิบเก้าครับ
แอปแอปสี่สิบเอ็ด
เก้าค่ะ แอบมาเนี่ย ตอนนึกว่าแบบต้องโยนสองมือหรือไม่ก็ต้องก้าวขาได้ค่ะ
อ๋อ
คิดเยอะนะพี่คิดเยอะนะ
อยู่ที่ข้อมูลที่พูดออกมา
เออ
อ่าอ่าเฉลยเฉลยเฉลยอ่าเฉลย
พี่โบเหมือนเวลาเล่นไอ้นี่เลย
เฉลยเฉลย
เหมือนเวลาเล่นเกม
นะไอ้นี่ไอ้นี่
ก็คือมันเป็นแบบข้อมูลที่สมมติว่าคุณรักบอกมาว่าเออสี่สิบเอ็ด
อ่ะ ที่ครูรักส่งมา แปลว่า
ก็เราก็ต้องคิดว่ามันคือเลขอะไร
เล็กมันคือข้อมูล
เลขอายุ
เออ
ของอะไร
อะไร อายุ
ใช่
มันคืออายุ
อ่าสมมติ
สี่สิบเอ็ดคืออายุส่งมาเราก็ส่งกลับเราสิบแปดก็ส่งกลับสิบแปด
สมมติครูรักส่งมาว่านครราชสีมาบอกกรุงเทพแปลว่าจังหวัดที่เราอยู่คือกรุงเทพ
เออ
ของพี่เขาก็จะเป็นเชียงใหม่
อืม
นู่นก็เป็นเชียงรายเชียงอะไรอย่างเงี้ย
เชียงราย
เออ
เออ
เข้าใจยังพี่ยังอีกโอ้โห
เขาจะยัง สมมติร้อยร้อยแปดสิบเอ็ดก็เป็นแบบร้อยหกสิบห้าอะไรเงี้ย
นี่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 ยืนนิ่งเลยนี่
เออทำไมไม่เข้าใจทำไมเป็นร้อยทำไมร้อยร้อยเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะทำไม
ไม่ก็อาจจะนึกว่าเป็นรอบเอวก็ได้นะ สี่สิบเอ็ดเอ้คุณละสี่สิบเอ็ดร้อยเท่าไหร่
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเราหลอกร้อยแปดสิบ
ก็ไม่คิดว่าคุณรักสี่สิบเอ็ดแล้ว
สูง
ต้องต้องวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์
โอเค
โอเค